คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่าปั่นจักรยานไป
อืม
ฝันเอาเอาเอาสุดท้ายเมื่อคืนนี่รถเนาะแต่ก่อนก็ฝันอยู่
ลองอีกทีหนึ่งหานมา
อันนี้คือล่าสุดเมื่อคืนนี่
เออคือเมื่อคืนว่านนี่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
เมื่อคืนว่านไปเก็บเห็ด
อืม
เก็บเห็ดบัดนี้เห็ดบัดมีแต่อันเห็ดเผิงกับเห็ดละโงก
ค่ะพ่อ
แต่ว่าเห็ดเฒ่าเบิดแล้วเห็ดเฒ่า
นั่นนะ
อืม
อืมเห็ดเฒ่าคนบ่เอาข้อยก็เลยเก็บเอาได้เตรียมตาเบิด
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกกับเห็ดเผิงว่าซั่น
โอ้
บาดเมื่อฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันว่าขี่ปั่นจักรยานไปบาดนี้งูใหญ่ซ้ำเสาเฮียนสองตัวคู่หนึ่ง
อืม
เกี่ยวกันมามันสิมาเต้นคาบขาข่อยว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเลขนี่ฝันเถอะกันเนาะเลขสิเอาให้เบิ่งอยู่
จ้าจ้า
ครับฝันไปโดนๆว่าพระจำมันเวลายังอีก
เออ ฝัน ฝัน
ท่านในครึ่งอยู่ครับ
นอนยาวไปเลยเจ้
นอนยาว
<laughs>
โอ้โอ้
พอดีพอดีมันสิเต้นคาบขาข่อยข่อยเลยว่าโอ้ยมาดีๆคือสิมาคาบขากันว่าซั่น
อืม
เว้ากับงูบ่จ้า
ปะ งูเว้าอั่นเว้ากับงู
จ้า
บาดนี้มันก็เลยอั่นไปมันเลยบ่ไปทางใดบาดนี้ข่อยเลยไปจอดจักรยานเบิ่งมัน
อืม ค่ะ
มันเพิ่นไปนอนนอนอยู่หนองน้ำอวยหน้ามาใส่ข่อย
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งตายแล้ว
งู
ไปนำกันสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งตายอยู่ในหนอง
อืม
ตัวหนึ่งตาย
อืม
ว่านี่ตัวที่สองน่ะข่อยเหลียวเห็นมีผู้ผู้หนึ่งว่าอย่าไปใกล้มันเด้อมันสิมันสิเต้นคาบเด้ว่าซั่นมันบอกข่อยก็เลยได้ค้อนค่านี่ล่ะดึกไปอยู่ไกลยังได้ใส่เข้าหัวนี่
บุ้ย
หัวไผบ่
หัวงู
<laughs> ใส่กับหัวงูเด้อพี่น้อง
เออตาย
มาฟัง
ตายหมู่อยู่พูบเอาขึ้นมาเฮี้ยงกันไว้บัดนี้งู
อืม
เฮี้ยงกันไว้
พอจำดึกค้อนใจถือหัวงู
ดึกค้อนใส่เออเพราะว่าก็คิดว่าอยู่คือดึกแน่แท้นี่ในในความฝันน่ะ
จ้า
คือดึกแน่เพิ่นว่ามันคือจังเป็นความจริงจังซี้นะ
อืม
ครับ
งูตายงูตายเบิดทั้งสองแต่ว่าตัวหนึ่งตายก่อนแล้วตอนแรกมันเกี่ยวกันไปอยู่แต่ว่ามันไปตายอยู่ในหนอง
ว่ามันคือตายหมดน้องูนี่เนาะบัดนี้
อื ม
บัดนี้สิเว้าให้ฟังบัดนี้
ครับผม
อืม
เว้าเรียงเลขให้ฟังบัดนี้
อ่า
เว้าเรียงเลขย่ามาบอกบัดนี้
ครับผม
คืน
ยา
เออเป็นย่า
นี่ย่ามาบอก
เป็นยามาบอกนะครับเนาะ
พ่อจำอีกแล้ว
บอกเลขหกตัว
ป้าโทษ
อืมย่ามาบอก
เออ
หกตัวคือเก่า
เลขหกตัวอีก
บอกหกตัว
ปาด
เออยายอยู่เฮียนก็บ่ทันได้รู้จักนี่
โอ
อืม
แต่ว่าข้อยเว้าให้เลาฟังอยู่ข้อยฝันว่า
้
โอ้
ย่ามาอั่นบอกเลขว่าซั่นเว้าแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
แต่บ่ว่าท่านได้บอกตัวเลข
บ่ทันบอกตัวเลข
เพิ่งเปิดเผยนะพ่อเพิ่งเปิด
โอ้ย
ว่าว่า
เผย
ก็ก็สิบ่บอกนี่ย้านเราไปหาเว้าทั่ว
จะเปิดเผย
อ่ะกุญแจมา
ทิพย์ทั่วแดนว่าเรียกข้อยจำก็เลยบ่บอก
โอ้
อ่าเปิดเผยก่อน
เนี่ยเนี่ย
เปิดเผยมาแล้ว
ใครนะครับเนาะ
เนี่ย
นะคะอื
นี่เราบอกหกตัวนี่
ม เลขหกตัว
อืม
โอ้
เก้าสาม
หกตัวเด้อพี่น้องเอาเอาเอา
เออหกตัว
ยังบ่เคยเปิดเผยอยู่ไสมาก่อน
ยังบ่
อ่ายังไหม
เขาก็เว้านี่ล่ะ
เก้าสองแปดหนึ่ง
บาดนี้เราบอกหกตัวแล้วเรามาบอกสองตัวบัดนี้ยาเนี่ยเนี่ย
อืม
บอกเก้าสองนำ
บอกเก้าสองนำตีพ่อจำ
เออเพิ่นบอกหกตัวก่อนแล้วมาบอกเก้าสอง
โอ้บอกหกตัวบอกสี่ห้าแปด
เออ
เก้าสามสี่บุ้ยคือคักแค่นอนหวาน
แล้วแล้วมาบอกเลขสองตัวนำ
เลขสองตัวก็มี
เออตัวนี้มันเลขธูปดอกมัน
เก้าสองแปด
เลขธูป
อันเลข
หนึ่งศูนย์หก
เลขยังกับพ่อข้างใต้
อันตัวนี้เลขจุดธูป
เลขจุดธูป
จุดธูปที่
จุดธูปเออ
ปู่กับย่าบ่พ่อ
จุดธูปอยู่อยู่ในห้องพระ
โอ
โอ้ครับ
้
ตัวนี้จุดธูปมือปลูกเฮียนลูก
ผม
ค่ะ
ได้สี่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 หก
ค่ะ
อืม
จุดธูปมือยกบ้านแต่ว่าเรียกกันย่าบอกมีเท่านี้นี่
ย่าบอกมีเลขหกตัวกับเก้าสองแม่นบ่พ่อจำ
เออ เออกับกับกันกับแปดหนึ่งนี่ก็แม่นแต่ว่านี่มันฝันหลายขึ้นนะว่ามันลงมันลง YouTube ไปเทื่อนึงแล้วนี่ตัวนี้
อืม โอ้อันอาจสิออกไปเที่ยวนึงแล้วจำบ่ได้ครับมันโดนแล้วครับ
เว้าเทื่อนึงแล้วตัวนี้มันมันโดนเนาะ
เก้าสองแปดหนึ่งศูนย์หก
พ่อจำกระท่วนโลดครับ
เออแต่ว่านี่มาฝันล่าสุดนี่แต่ว่าตัวนี้ว่ามันลงไปแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าซุมนี้บ่ทันได้ลง
อืมแล้วแปดสองห้าล่ะพ่อ
ใช่ล่ะอันแปดสองห้านี่ไปจุดธูปอยู่หม่องหน้าหม่องกอแก้วนี่แปดสองห้า
อืม โอ้
จุดแล้วบัดนี้ถ่ายรูปถ่ายจั่งใดก็บ่ติด
อืม
แต่ว่าเลขมีอยู่หั้งถ่ายบ่ติด
อ้าว
ก็แปลกอยู่ถ่ายสามเที่ย
เจ้า เจ้าเห็นเลขอยู่เนาะพ่อเนาะ
เลขเลขตัวม่องกวงอยู่ไปถ่ายบ่ติดมื้อมื้อเพราะว่ามื้อนั้นเอาบั้งไฟไปจุดให้เพิ่นไปทางหน้าอยู่หม่องกอแก้วหม่องหม่องย่าบ้านย่านี่
อืม
อืม
ถ่ายบ่ติดข้อยก็งึดคือกันถ่ายรูปถ่ายบ่ติด
ทายจังได้กับบ่ติด
บ่ก็เลยได้เขียนดอกจั่งซี้นะถ่ายบ่ติดเลขก็บ่หลายตัวดอกเนาะมีเท่านี้ล่ะแต่ว่าอันนี้มันเลขย่านี่ล่ะ
ครับผม ที่นี่เนี่ย ได้หกตัวเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเลขแล้วค่อยค่อยงูมาในในความฝันเพราะว่าบอกยายแล้วเพิ่นย่ามาบอกเลขเด้อว่าซั่นตอนตอนตอนเราบอกตัวนี้แล้วน่ะ
อืม
บัดนี้มานอนอีกมานอนอยู่ห้องพระบัดนี้นอนอยู่ห้องพระอยู่เรือนก็ได้มาฝัน
ค่ะ เบือ
เอ่อได้มาฝันว่าได้ฆ่างูในคืนเดียวล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะมื้อล่าสุด
อืม
ฝันคืนเดียว
ตอนเพิ่นมาบอกเลขหกตัวนี่เพิ่นเขียนให้พ่อจำบ่ครับหรือจังไดครับ
บ่เพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นตัวเลย
บอกเป็นโต
เป็นตัวเลยครับ
โอ้
เลยติครับ
ได้หกตัวเลย
ป้าดพ่อก็จำได้ครับเนาะ
เลขหก
ครับ
ก็จำได้เขียนไว้แต่เมื่อคืนนี่แหล้ว
ตัว
โอ้
เขียนใส่สมุดน้อยไว้พร้อมอยู่ไสเนาะ
อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขหกตัวของพ่อจำนี่เคยถูกรางวัลที่ห้ามาแล้วครับ
ครับ
โอ้
หน้าหลังก็มี
ผม
ที่สี่บ่ฮึ
สี่
นี่พ่อจำรางวัลที่สี่หรือรางวัลที่รางวัลที่ห้าบ่ฮึงวันนั้น
สี่
จังว่ามันก็ลืมเนาะ
ที่มันถูก ครับ
คือเลขหน้าเลขหลัง
แต่เลขหน้าเลขหลังนี่ถูกดูครับ
ทั่วๆครับทั่วๆไปเลย
จังว่าในความฝันหูเมียขึ้นมาดีใจว่ามันมันขึ้น
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่นะครับที่เพิ่นฝันเป็นตัว
เพราะมันฝันฝันจังแปลกประหลาดจังซี้นะ
รางวัลที่หนึ่งเลยหกตัว
อืม
ฝันว่าเห็นงูใหญ่ล่ะคันฝันเห็นงูใหญ่มันสิมีโชคโลด
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
ฝันว่าได้ฆ่าพร้อม
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
ที่นี่เนี่ยที่นี่เนี่ยงูก็ตายพร้อมบ่พ่อ
งูตายเบิดทั้งสองเลย
งูตายหมด
อืม
ทั้งสองตัว
ตัวใหญ่อีหลีเด้งูตัวเทิงตัวใหญ่ๆตัวยาวๆ
โอ้
โอ้มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง
คืนนี้
เอฟ ซี เด้อครับ
อืม
จังหวะดีตัวธรรมดานี่บ่ได้พ้อพ่อจ้ำง่ายๆเด้อช่วง
อื
บ่แล้ว
นี้ครับ
ม
อันนี้เพิ่นไปเอื้อนอยู่หน้าวันนี้นี่เพิ่นได้เข้ามานี่
ครับ
<laughs>
ครับผม
เพิ่นมาแต่ร้อยเอ็ดพุ่นน่ะ
อื
โอ
ม้
เพิ่นมาจากเมืองร้อยเกินครับ
พาพาเพิ่นมาบาไว้ปีกายนี่บาให้ได้บ้านเพิ่นได้แล้วบัดนี้
โอ้เพิ่นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เออก็เลยได้สิมาปลงปู่
โอ้ค่ะ
อืม
อืม เอาแคปภาพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเพิ่น
ได้
ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะแต่ว่าพ่อจ้ำนี่ก็มักมักเลขแล้วล่ะ
อ่ะมักตัวไหนพ่อ
พ่อมักตัวไหนพ่อ
ฮะ มักแต่เพิ่นบอกนี่แล้วนี่กับมัน กับตัวนี้ล่ะนี่มักหลายกว่าหมู่
เลขทูปด้วยครับ
เออ
ข้างใต้เลขทูปด้วยครับสี่
เออเลขทูป
อ่า
สี่หกแปดสองห้า
ข้างใต้เลขทูปเนาะพ่อเนาะ
เลขทูปเพราะว่าเพราะว่ามันถ่ายรูปบ่ติดก็สิมักนี่ล่ะ
คือเลขทูปด้วยครับ สี่สี่หกแปดสอง้ห้า
โอ
โอ้มันถ่ายรูปบ่ติด
โอ้มันถ่ายรูปบ่ติด
ถ่ายรูปบ่ติด
ทายทายหม่องใดบ่ติดพ่อจ้ำ
ถ่ายรูปมันจุดไว้แล้วมีตัวเลขแล้วถ่ายบ่ติดจังซี่แหม
โอ
โอ้
้
ถ่ายบ่ติด
อยู่ในฝันนะจ๊ะ
อ๋อแต่แต่ว่าทูบนี่มีมีตัวเลขอยู่
มีตัวเลขวงกลมอยู่
แต่ว่าเข้าไปถ่ายบ่ติด
ถ่ายบ่ติดอัน
โอ้เข้าใจแล้ว
อืมถ่ายบ่ติด แต่ว่ามีเห็นธูปอยู่แต่ว่าบ่มีตัวเลขยามถ่าย
อืม
ก็ก็เปียกอยู่
แปดสองห้ากับเก้าสองพ่อจำมักค่ะ
นี่ล่ะมันเปียกตัวนี้ล่ะ
เนาะครับเนาะ
แต่มองด้วยตาเปล่าเป็นแปดสองห้าแต่ถ่ายแล้วไม่ติด
อืม
ครับผมถ่ายรูปบ่ติดกล้องบ่ขึ้นกล้องนะครับเนาะ
อืม พระจำเลยมักหลายหลาย
อืม
มาเฮง
มีอืม
โอ้แล้วมาแปดสองห้านี่เนาะค่ะ
อ่าค่ะ
แปดสองห้าเป็นเลขที่ถ่ายรูปบ่ติด
อืม
อืม
แต่ว่าตัวเลข YouTube หั้นมีอยู่
มีอยู่
อ๋อครับ
ถ่ายรูปคือเห็นแต่ธูปแต่ว่าบ่มีตัวเลขจังซี่นะ
อันนี้เรื่องจริงบ่แม่นความฝันแม่นบ่พ่อจ้ำ
อันเรื่องจริงตัวตัวถ่ายรูปบ่ติดนี่เรื่องจริง
แปดสองห้าเด้อค่ะ
อืมชัดไหม
กับกับขางูตายแล้วตีเอาแล้วก็เอ่อหาหาหาพระจำตีบ่ ตีบ่เปลี่ยนเนาะ
แต่พระจำเป็นคนตีดิ
เป็นคนเป็นคนตีเอา
สองตัวด้วย
เออสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งมันตายก่อนแล้วแต่ว่ามันเกี่ยวกันไปอยู่
โอ้มันเกี่ยวคู่กันไป
อืม
มันเกี่ยวกันไปขี่จักรยานไปแม่นบ่ขี่จักรยานไปมันสิเต้นคาบขาก็เลยจอดรถบัดนี้
อื
โอ้มาดีๆเขาสิมากัดขากันว่าซั่น
ม
มันได้ลงไปนองน้ำบัดนี้งูสองตัวนี่
อืมค่ะ
อืม
ลงไปหนองน้ำบัดนี้ตัวหนึ่งก็ตายแล้วบัดนี้
อืม
มีผู้ชายผู้หนึ่งย่างมาตัวหนึ่งมันตายแล้วดิว่าซั่นผู้ชายผู้นั้นบอกนะ
แต่ว่า เก้าสองนี่มันก็เข้ากันกับความฝันอยู่เนาะ
เออเก้าสองเก้าสองนี่เพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นตัวเลยญาณ
เพิ่นบอกเป็นตัวเลย
อืมบอกเป็นตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ยาบอกเป็นตัวด้วยครับเก้าสอง
กับกับหกตัว กับเลขหกตัวนี่เพิ่นบอกเป็นตัว
กับเลขหกตัวครับ
บอกเป็นตัวเลย
สามแปดเก้า
บาด
เข้ามาในความ
สาม
คันเฮามาคิด
ฝัน
สี่นะครับ
ในมุมหนึ่งนี่ก็สิ ย่าเพิ่นให้เทิงบนเทิงล่างตัวนี้
ก็สิจั่งซั้นตั่ว
เพราะว่าหกตัวก็เป็นบนรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เลขบน
ครับผม
ครับ
แล้วก็ล่างก็เก้าสองเอาพี่น้องไปหยิบเสือลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
นี่ล่ะเพิ่นย่าเพิ่นบอกเท่านี้ล่ะบอกหกตัวแล้วก็บอกสองตัวจั่งซี้ล่ะ
ย่าบอกคักแล้วบ่มีที่มาบอกคักปานนี้เนาะพ่อจำเนาะ
ครับ
ก็เลาก็บอกคักอยู่ดี
อืม
แต่ว่าตื่นขึ้นมาดีใจหุ่มๆว่าคือแม่นแล้วบาดนี้ว่าซั่น
อืม
อืม
หยิบลอตเตอรี่ไปไปพ่อจ้ำ
บ่ทันมีลอตเตอรี่มาผมก็ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
อ๋อครับโอ้หัวตะ
โยจะฝัน
โอ้
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืน
ฝันใหม่ๆด้วยตัวนี้
เพิ่งเปิดเผยด้วย
สดๆเลยครับ
โอ้จะเปิด
เพิ่งเปิด
เพิ่ง
เผย
เผย
ลงกับ
จะเปิดเผย
แต่ว่าเลขทูปกับสี่สี่หกแปดสองอ่านะครับอันนั้นคือเลขทูป
ปาด YouTube คือโชคดีแท้น้อมื้อนี้พี่น้อง
โอ้ ย
ยังว่านี่แหล้ว
เอฟซี ก็โชคดีคือกันครับ
แต่ว่าพี่น้อง
พ่อจ้ำบ่ทันได้เว้าให้ผู้ใดฟังจักคน
เอาเนาะครับเนาะ บ่บ่ทันบอกตัวเลขไผ
YouTube มาได้ฟังก่อนหมู่บัดนี้
เปิดเผยเป็นครั้งแรกเลยครับพี่น้องตัวเลขชุดนี้ครับ
เก้าสองแปดหนึ่งศูนย์หกเลขสองตัวค่ะ
มักก็หยิบเอาลอตเตอรี่เด้อผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ก็ได้ผู้ใดก็ได้
ครับพ่อจ้ำเน้นให้อีกนะครับพ่อจ้ำเน้นตัวใดครับผม
อ่า
อืม
อันนี้คือตัวเลขหกตัวเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วบอกสี่ห้าแปดยังนี่เก้าสามสี่
เก้า สามสี่ครับ
เราก็มาบอกจังซี่ล่ะเราก็ยืนเว้ากันจังซี่ล่ะ
อืม
เราก็บอกในความฝันน่ะ
ครับ
เราบอกตัวนี้แล้วเราก็บอกเก้าสองพร้อมจังซี่นะ
แค่นี้
อืม
เราบอก
ครับ
อืม
รางวัลที่หนึ่ง
เป็นผู้หญิงย่านล่ะคันเป็น
เป็นผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิง
ครับ
มาบอก
เลข
ผม
อืม
ยาเนาะค่ะ
อืม
ปีกายเราก็มาบอกหกสี่ย่านก็ออกหกสี่ตรงเป๊ะเลย
ลาง เก้าสอง ครับอ่า
แม่นแม่นครับ
ค่ะค่ะ
เออเนาะ
จำได้อยู่ครับว่าหกสี่
จ้ะ
อืม
แปดหนึ่งกับศูนย์หกมาแต่ไสจ้าพ่อจ้ำ
ใช่ละเปลี่ยนหนึ่ง
นั่นเด้
อันนี้มันลง YouTube จะโดนแล้วก็เรียกฝันคือกันนี่ล่ะ
โอ้ เรื่องฝันเรื่อง
โอ
อืม
ลง้แต่
ฝัน
เลขฝัน
ก็เลยมาลงไว้เขียนไว้
มาลงมาใส่กันย่านมันลืมมันนะ
โอ้จ้า
แต่ที่ตัว
ฝันจะ
จ้า
เน้นๆก็คือสี่ห้าแปดเก้าสามสี่กับเก้าสองนะครับ
โดนแล้ว เพิ่นลงไปแล้วล่ะตัวนี้
อันนี้ก็เลขบังเอิญเลขฝันคือกันเนาะพ่อ
ฝันใหม่
เออเรียกฝันเออฝันจะโดนแล้ว
จำเนาะแต่โดนแล้วจำบ่ได้คือกันได้ลง YouTube ตั้งแต่ต่องวด
เลาะต่องวดพุ่นน่ะ
จ้าได้ลงอยู่แต่ว่าก็ลืมเนาะค่ะ
ๆอืมอืม
แต่ว่าตัวนี้ใหม่ๆอยู่นี่
ใหม่ๆเลขทูป
ใหม่ๆ
อืม
ครับเลขทูปข้างล่างนั่นสี่สี่หกแปดสองห้านะครับ
อืมใหม่ๆอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็ล่าสุดเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้
ครับ ไม่ไม่หมาดหมาด
เพราะว่าไปเอ่อไปทางป่าอยู่หน้าทางมัน
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
ครับ
ก็เว้ากับย่าไปเว้ากับลมกับแรงล่ะว่า
เก้าสองนะครับ
จ้า
ลงกับฟังเอา
โอ้ยคือทุกข์คือยากเนาะคือบ่มาบอกเลขแน่เนาะว่าสัญญานี่อันสิมาให้เฮ็ดจังซี่มันจังได๋เขาก็บ่มีราคาเว้ากับเราอยู่จุดธูปให้อันจุดบั้งไฟเราสองบั้งจุดตะไล
อืม
อืม
จ้า
อืมเราก็สิเลือดตวนตัวเราค่อยมาบอกเนาะ
ครับ
จังได
เราเลยนำมาบอกเมื่อคืนนี่เนาะ
เออนำมาบอกเมื่อคืนนี่ล่ะไปถางเมื่อวานสองมื้อแล้วเลี้ยนกันแล้ว
โอ้
โอ
ถางหญ้าอยู่นั่น
้ไปมื้อวานนี่
เออ
มื้อคืนนี่ย่าก็มาบอกเลยเนาะค่ะ
เออ อืมถางป่าอยู่นั่นเมื่อวานเขาเจ้าก็มาเอิ้นให้ขึ้นมาดอนปู่ก็บ่มาข้อยคาถางหญ้าอยู่
อืมครับ
จ้า
เพิ่นมาแต่ไสบุหมอธรรมมาแต่ไสบุมาเอิ้นว่าพากันเฮ็ดเอาโลดก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
โอ้ยคือว่าเป็นจังไง
คันเพิ่นสิบอกว่าหาแต่ไปเฮ็ดอยู่หั่นดอกก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
ครับพ่อจ้ำมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซีบ่เนาะครับ
ก็ ฝากไปหาไอ้พวก เอฟ ซี ผู้เพิ่นเคย
เอฟซีผู้ติดตามพ่อจำ
ถือเคยได้ผู้เพิ่นนั่นเนาะก็ลอง
ค่ะ
ครับผม
ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
ค่ะ
มันก็เป็นความฝันมันก็บ่มีผู้ใดรู้จักคน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าคู่งวดอยู่งวดว่างั้นมันผันมีตัวหนึ่งมาคั่นเพิ่น
อืม
อืม
งวดว่างั้นเพิ่นบอกอิหยังก็ละสาม
สาม
สามหกเจ็ดบ่
ครับสามหกเจ็ด
มาขันตัวหนึ่งแต่งวดแต่งวด
สามห้าเจ็ด
แม่น
อืม
หรือสามหกเจ็ดวะ
จ้า
แต่ว่าตัวก้อนก็ตรงอยู่ตัวก้อนน่ะสองเจ็ดเจ็ดสองนี่
ค่ะ อ่า
มีงวดบางเพิ่นมาขันไว้ตัวหนึ่ง
ครับ
ก็ถือฮอดล่างคนนี้แหละ
เออเพิ่นก็ถือกอยู่เพิ่นก็
พ่อว่า
อ่า
เจอกันนะ
อืมผู้ถือกนำก็มีอยู่
ผู้ถือก็มี
อืมแปลความฝันพ่อจ้ำเนาะ
แม่นางพารวยถือกน้ำอยู่
อืมเพิ่น
อืม
เพิ่นถือกอยู่
ถือเก้าห้า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อจ้ำหลายๆเด้อครับ
ค่ะ
ที่มาให้แนวทางขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
จำค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อจำ
จะไปสรุปให้นะคะ
มักก็ค่อยเอาเนาะ
ครับผม
เสี่ยงโชคเบิ่ง
ค่ะ
มากระจ